สวัสดีครับจ้อหลังเกมมาเจอกันอีกแล้ววันนี้มาสองคนนะฮะ
สวัสดีครับ ครับ ครับ ก็ยังเป็นติงติงที่ จ้อหลังเกม
โอ้โหสถานการณ์ตอนนี้
ครับ ก็ท้ายฤดูกาลแล้วนะครับ แล้วก็มีประเด็นที่ไม่พูดถึงกันไม่ได้เนาะก็คือว่าการลุ้นสี่แชมป์ของลิเวอร์พูลนะครับ
ได้ไหม
คือก็ต้องยอมรับว่ามันก็
ไอ้
ลุ้นเยอะ
คุณน่ะเป็นแฟนลิเวอร์พูล
แฟนลิเวอร์พูล
ได้ไหม
เอาจริงผมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มาแล้วตอนแรกผมเตรียมเรื่องนี้มาผมก็พยายามคิดในใจผมรู้สึกว่าบวกความมั่นใจไปนี้นะผมรู้สึกว่ามีความประสบความสำเร็จอะเต็มที่ประมาณสัก 30-35% ส่วนตัวนะ
คือโอกาสจะได้4แชมป์เนี่ยแค่ 30%
30% ซึ่ง 30 เนี่ยผมว่าเผื่อเยอะแล้วเหมือนเผื่อเชียร์ให้กำลังใจตัวเองแล้วด้วย
แล้ว
ครับ
3แชมป์อ่ะ ตอนนี้มันได้อยู่แชมป์หนึ่งละ
เออ คาราบาวครับ
อีก2แชมป์เนี่ย
ครับ
เอาที่ได้แน่ๆเอาอะไรดีกว่า
ถ้าเอามั่นใจว่าชัวร์สุดเนี่ยก็คิดว่าเอฟเอครับเพราะหนึ่งมันเข้าชิงแล้ว
FA ชิงกับเชลซี
แล้วก็รู้แล้วก็เชลซีจริงๆก็ช่วงหลังเนี่ยก็
ลุ่มลุ่มดอนดอน
ลุ่มๆดอนๆ
เคยแพ้คาบ้าน3ลูกอ่ะ
แล้วเขาเรียกว่าไงถ้าตอนนี้ลิเวอร์พูลมีทีมที่ค่อนข้างสมบูรณ์ตรงกลางมีเตียโก้มีอะไรแบบเนี้ยมันค่อนข้างจะสู้กับเชลซีได้ก็เลย
คือลิเวอร์พูลอ่ะมันผ่านแมนซิตี้มาแล้ว
อ่า
ซึ่งมันเป็นทีมเต็ง
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการเจอเชลซีมันเบากว่า
ใช่พอเท่าเทียบกันลองดูพรีเมียร์ลีกตอนนี้คือต้องยอมรับว่าถึงแม้มันจะห่างแค่แต้มเดียวแต่ว่ามันก็อยู่ในมือซิตี้
เฮ้ยแต่คืนนี้เขาจะนำแล้วนะ
อ่ากดดันก่อน
วันที่เราอัดรายการเนี่ยใช่
แล้วก็ต้องฝากความไว้กับไบรตัน <laughs> ที่ไปชนะอาร์เซนอลกับสเปอร์มา
<laughs> ใช่แต่คืนนี้ แมนยูเจอกับลิเวอร์พูล
ครับแดงเดือด
ตัดแต้มแต่คุณตัดแต้มกันทีเถอะ
<laughs> คือฝั่งแมนยูเนี่ยเขาก็คิดแหละว่าเพราะยังไงแมนยูมันต้องลุ้นที่สี่อยู่
คือลุ้นไม่ไหวนะโรนัลโดก็เนี่ย
สูญเสียลูกชาย
ลูกมาเสียอีกคนหนึ่งนะ
แสดงความเสียใจด้วยนะฮะก็ซึ่งจริงๆเดี๋ยวลิเวอร์พูลโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอะครับเดี๋ยวมันต้องเจอสเปอร์ด้วยอีกนะแมตช์ที่หนักเนาะเพราะสเปอร์เขาต้องเน้นแล้วก็ อย่าลืมว่าพอมันเข้ารอบลึกหลายๆถ้วยอะมันก็ต้องพะวงเยอะ
แต่ตัวเขาสมบูรณ์มากไง
อ่า
ถ้วยที่2ถ้วยที่3ถ้วยแรกมันได้คาราบาวละ
อ่า
FA มีโอกาส
เอฟเอ็นน่าจะมีมากสุด
แล้วถ้วยที่3อ่ะ
ถ้วยที่สามเนี่ยแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งผมมองว่า
เข้าชิงแน่ๆ
แต่ก็มีโอกาสที่ไปเจอกับซิตี้ซึ่งจะเป็นซิตี้ที่
โห
สมบูรณ์แล้ว
มันจะเจอกันขนาดนั้นใช่เหรอแล้วซิตี้ต้องไปตัดกับมาดริดไงใช่ไหม
<laughs> เรอัลมาดริด ครับผมก็รู้สึกว่า
แล้วเดี๋ยวไปตีกันอีกซิตี้เจ็บอีก
เออผมว่ามาดริดกับซิตี้ไม่ว่าใครจะเข้าชิงกับลิเวอร์พูลเนี่ยก็น่าจะเป็นเกมที่หนักนะของลิเวอร์พูล
เฮ้ยมองข้ามเบียร์เลย มองข้ามเลยเหรอ
<laughs> ถึงจุดนี้เราก็ต้องคิดว่าเราผ่านได้
ก็เอาเป็นว่าที่จะพลาด3ได้แค่ 30-35% เนี่ยก็คือบอลลีก
ครับ หนึ่งนะแน่นอนก็คิดง่ายๆสมมุติว่าเอาบอลลีกโอกาสเนี่ยต้องน้อยกว่า 50%อยู่แล้วว่ากันตามตรงแล้วก็แชมเปี้ยนลีกสมมุติถ้าชิงกับแมนซิตี้อะไรเงี้ยมันก็
อืมอืม
50-50 ถูกไหมฮะ
อืม
แล้วกับเชลซีเนี่ยถึงแม้รู้สึกว่ามั่นใจอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าโอ้โหเต็มที่มันก็อาจจะแบบ50 กว่าเปอร์เซ็นต์นิด
แต่อย่าลืมนะว่าปีนี้
ๆครับ
แมนซิตี้ไม่เคยชนะลิเวอร์พูลนะ
อ่า
ต้องบอกครับถ้าเกิดไปชิงแชมเปี้ยนลีกอีกอะ
ครับ
แมนซิตี้ก็อาจจะไม่แน่นะ
เพราะเอาว่ากันตามตรงนะถึงแม้แมนซิตี้เนี่ยจะแพ้ลิเวอร์พูลฟังดูเหมือนเพลี่ยงพล้ำแต่ว่า
มัน
ถ้าเขาจบด้วยดับเบิลแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแชมเปี้ยนลีกเนี่ยโอ้โหก็ยังหรูหรานะ
ก็ไม่รู้แหละใครที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลเอาใจช่วยนะครับว่าเขาจะได้4แชมป์
อ่า
3แชมป์หรือ2แชมป์แต่ตอนนี้ได้มา1แชมป์แล้ว
อ่า
นะก็เอาใจช่วยกันแล้วกันนะครับสำหรับน้าติงทายอย่างเดียวเลยลิเวอร์พูลไม่ได้4แชมป์
มันยาก
เต็มที่3แชมป์
มันไม่มีใครเคยทำมาก่อนคือตอนนี้ไอ้เขาเรียกนะฝั่งอังกฤษอ่ะบ่อนรับพนันถูกกฎหมายเคยเปิดราคาเรียกว่าแทงหนึ่งได้เป็นพันๆเลยตอนนี้ลดเหลือน้อยลงแล้วเพราะว่ากระแสมันเริ่มมาแต่
มาทีมอื่นก็เยอะคุณจะจับปลาหลายมือคุณก็ทำลำบากอะนะ
เออ เออ แต่ตอนนี้มันลำบากมันต้องเจอหลายศึกนะฮะ
เอาเป็นว่าแฟนลิเวอร์พูล
ครับ
เตรียมใจเชียร์กันก็แล้วกันนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ